สวัสดีช่องนุ๊กเกอร์ลำเพลินโชว์ Official ครับวันนี้ก็ มาถ่าย
แป๊บนึงนะแม่
โฆษณานะครับ
ตามน้อง
มาถ่ายสปอนเซอร์ของ ของวงนะครับโฆษณาสปอนเซอร์ของวงนะครับ
แค่นี้แหละ
product อะไรครับ
ผมสวย
product ที่ใส่ผมครับที่หมักผมครับ
เดี๋ยว ไม่ได้ทำการบ้านมาใช่ไหมเลยไม่รู้ว่าเป็นของ
ทำมาแต่ว่าลืมชื่อ
เออ
กระโปรงที่ใช้ประจำนะ
ฮะ
ใช้ประจำ
ใช่ไหม
ใช่มัน
ไบโอ
ไบโอ
เออเห็นไหม
แม่จำชื่อว่าได้ไง
อืมเอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีพ่อตุ้ยนะครับไปไหนครับไม่ได้ไป น้องไปกับบอส
เอาไปรถตู้เลย
ใช่ครับ แต่ก็จะส่งน้องด้วยการแต่งหน้าให้น้อง
ได้ไหม
แล้วก็
ฝากเบิ่งหน่อยนะ บ่น้องมันแต่งหน้าบ่เป็น
แมนเดี๋ยวจะแต่งหน้าให้น้องแล้วก็ส่ง จัดอุปกรณ์ให้น้องไป touch up อยู่พุ่นน้ำ
ที่ไสล่ะ
อยู่ชัยภูมินะครับ เนี่ยโอ้ ลูกสาวลูกสาวมีแต่ลูกสาว อันนี้ก็ลูกสาว ลูกสาวออมแอม อันนี้ก็ลูกสาวมิวลูกสาวไม้
หรือว่ายังไม่ต้องโชว์ผมสวยตอนนี้ครับชั่วโมง
เมื่อคืนซ้อม
ประมาณตีหนึ่งใช่ไหม
หนูกลับ หนูกลับหกทุ่มตีหนึ่งหนูกลับก่อน
นี่ เสร็จตีนี้ เสร็จตีสาม
ศูนย์ร่วมหน่อยนะศูนย์ร่วมนางเอกเลย
อื ม น้องอูอิงมาแล้วนะครับพวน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 
มาแล้วมาดูพี่บอกแล้วพี่ฉีกลุกมาก
อันนี้โฆษณาอะไรอ่ะ โฆษณานางเอกหรือโฆษณาอะไร
บ่น่าจะเกี่ยวกับ
แสดงเป็นยังไง
อ๋อนึกว่าโฆษณานางเอกอ๋อ
เกี่ยวกับผมไงก็จะมีแต่ผู้หญิงไงเพราะผู้หญิงผมยาวผมสวย
อืม
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงาน
อันนี้ได้สามารถ
เป็นครับ
ทีมงานครับบอกไปทางนู้นค่ะเราแสดงความ
เกี่ยว
ไอ้หนูเห็นอีหยังค่ะ
หนูจะมาแจกผลิตภัณฑ์ กับพี่พี่ๆมา สี่คนมี
ช่วงนี้น่าจะเจอครับโอ้บ
ฮักแพง ขอรูปหน้าปกหน่อย อ่ะฮักแพงกันนี่นี่หนึ่งสองสาม หันหน้าหน่อยครับหนึ่งสองสาม โอเค
ที่บอกเป็นตาดำมาใส่ยากไงเนาะ ยากอีกละ ใส่เป็นตาดำก็ยากอีกละ
เพราะว่าซ้อมเลิกดึกน้องก็เลยอัน อาการนอนน้อย
เอาเอาพวกมาม่าออกให้หน่อย
พี่นาโนออกให้หน่อย เด็กน้อย
มาม่าเป๊ปซี่
หน่อยหิวเข่า
ความไพ่เพราะดูแลเลยเนาะ สวัสดิการนี่เนาะ
อันนั้นคนผมเสียเลยนะ
มันหิวเข่าแล้ว
เลย
เลย
อืม
พักแซงใครนะพักแซง
พรีเซนเตอร์ใช้จริงเสีย
พ่อขออนุญาตประชันกับช่องปลาซิวปลาสร้อยหน่อยนะ
โอ้โห
ป๋า
รู้ว่าช่องน้องฮักแพง
ไม่เอาไปอ่ะ
ยากยาก
หยอกพูดหยอกพ่อ
พ่อมดพ่อมด
พ่อมดหยอกพ่อ
เรียน เอฟ ซี น้องๆทุกคนนะครับ อันนี้คือบ่ได้คือคือบ่ได้อัน
ยังไม่ทำอะไร
เทสให้น้องเป็นแบบนี้นะครับว่า product เขาอยากได้แบบนี้นะครับ
โคตรทำให้เหรอ
ใช่รักโปรดักไป
เขาอยาก
อ๋อเขาทำให้เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่เขาอยากให้แบบเป็นทรงผมแบบคือยังบับัทันได้สระผม
ก็จังสิ
เป็นเห็นเห็น
ปอมแปมกระเถิบเก้าอี้ขึ้นหน้ามาหน่อยครับ
อ่ะขอเงียบนะครับเพราะว่า
แต่ ยังใครแต่ยังใครกับพวกพี่หวานนี่แหละ
คนคนทีวีเสื้อสีแดงกระเถิบถอยลงนิดนึง
ขอเงียบก่อนนะครับ เพราะว่าเราใช้เสียงไม่ได้เดี๋ยวให้เขาถ่ายทำนะครับผม
เอาผลิตภัณฑ์ที่ใส่โปรดักที่ใส่
มีผลิตภัณฑ์แล้ววันนี้ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ยังหาไม่เจอไงวันนี้
ผลิตภัณฑ์เสีย
โอ้แม่มันสวยมาก
อืม
แหววสวยดีว่ะ
อืมนี่
แหววสวยจริงว่ะ
ทีมสวยนะครับ
เออแหววสวยจริงว่ะ
เอ็งน้อยช่วงนี้แบบ
พี่มดมานี่
เขาจะตาย
เอาคนขาวถอยหลัง
คือไห้ยัง
คนเสื้อคนเสื้อสีชมพูอยู่ที่เดิมแหละ
นานจะมาก
อีกนิดนึงเบียร์เบียร์ถอยอีกนิดนึง
ที่จะมือโปรดเจ้าของมือมือ
ครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเบียร์ไม่ไม่เบียร์ช่องเลยเพราะว่ามันอยู่ตอน
ถ้ามาพี่มันเห็นถือก็รออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หมอนอิงรักไปบ่
คะ
รักผลิตภัณฑ์ไปบ่นี่
ผลิตภัณฑ์หายในโลกหญิงมีบ่
นี่
เออในโลกหญิงมีจ้ะไปแบบ
เป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็ได้
ในโลกหญิงมีสั่น
พรีเซนเตอร์รถความอ้วนพรีเซนเตอร์
ไอ้หมอนพรีเซนเตอร์เหรอ
ได้เพราะว่าเท่าไง เพราะว่าวิน เพราะว่าดม
มันสะเทือน
ดมจริง ใช้จริง
คำว่าแกพูดเบาๆก็เจ็บ
เราก็
เธอ
เล่นตัวเองเจ็บสุดใช่ไหมล่ะพี่คุณพี่เขาอ่ะเขาเล่นเจ้าของอะไรเจ็บสุด
ไอ้เสือตัวนี้คืองามเสือรุ่นไหนมาตัวนี้
รุ่นไหนคะ
อันนี้ข้างหลังมึงเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ยสวยจริงอะไรจริงอ่ะ
อืม
How much How much
คนกันเอง
เท่าไหร่
แต่ถ้าทักไปในเพจ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะที่ทักไปในเพจนะคะ สี่ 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 เก้า
สวยจริงอ่ะ
กันเองเนี่ยเราอยู่
โอเคจังมากัน
สี่ร้อย
จังมากันที่ไหนนี่นี่เลยใช่ไหม
นี่
ทุกคนไปช่วยกันตามหามาให้ได้ครับเวลาเร่งแล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้วไปแม่นาโน่
ไม่ใช่พี่หมอนเอาลงไว้ห้องแล้ว
ในกระเป๋าเนี่ย
ผลิตภัณฑ์หายหมด
แม่ตอนนั้นโตมันอยู่หันแม่
เอาพี่เบน
เห็นไหมครับเห็นไหม
แดงแม่
คุณเด
จ้า
นี่ผู้หันล่ะ
เออเจอแล้ว
เจอแล้วเขาไปหลบลมไงเขาร้อน
ทำไม
เฮ็ดหยังล่ะแล้วพี่ก็ซื้อ
ให้คนที่สวยๆถือ เลือกเลยว่าใครหนูไม่ต้องหนูเอามือลง
เกิดอะไรขึ้น
เอาแกะแกะได้เลยใช่ไหมคะ
วันไหนมาสมมาสมบทบาท
อันนั้นถือแบบนั้นก่อน เพราะว่ามันมีอันแกะอยู่
เป็นที่บ้า
ลองลองเดินเข้ามาดูหน่อยครับ จะเดินมาคุยกันใช่ไหมปึ๊บปึ๊บ
ทำไมไม่ใช้โตเกียวล่ะ
ผมรู้สึกสตังค์อันนี้ของใครเนี่ยเธอเห็นหรือเปล่า
ผมเรื่องหางไก่อ่ะ
นี่อีหยังคือหยุมหัวกัน อยู่ในกล่องไทยแบบทางผุ่นแต่ว่ามือหยุมหัวกันคือหยัง
มาแพงฟังดี
แพงกับอันอันนี้ก็จะจะวิ่งมาเดี๋ยวมาวิ่งซ่องไปซ่องไปพี่พี่พี่น้ำหวานก็ได้น้องนูน้องเรามาบล็อกที่นี้ลากคอน้ำแดงใช่ไหม
ไปบอก
เดี๋ยวเด็กสองตัวนี้ก็จะได้ไปตีกระบังไอ้ตี
เอาตีโป่งเนี่ยตีโป่ง
เดี๋ยวมาใหม่มาใหม่มาใหม่เก็บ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 ลากคอน้ำแดงเอาเลยตีไปตั้งแต่
เขาเป็นตัวอย่างนะเด็กๆรุ่นนี้เขาไม่รู้จักหมดตีโป่ง
พี่หมอนก็จมน้ำนะ จริง อีหลี
สวัสดีครับน้องอีจ๋า
โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official นะครับ รู้ทันข่าวสารของเหล่าศิลปิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทุกๆท่าน พ่อพ่อแม่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้ลูกๆนะครับบ๊ายบาย